เปลี่ยนเก้าอี้ก่อน มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ kru som เพิ่งไลฟ์จบไปนะคะ ในบ้านฟ้านะคะ ช่องฟ้านะ ตอนนี้ก็มาต่อกันที่ช่องแดงจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาหลังจากไลฟ์นี้จบไปแล้วเม้นบอกหน่อยนะคะ เก็บตามหลังเม้น after เอาไว้หน่อย อยากจะรู้ว่า เอ๊ยยังมีคนมาดู เก็บตามหรือเปล่านะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลย อ่ะ แต่มาตามหลังก็เม้นบอกหน่อยนะคะ แจ้งประกาศข่าวนะคะ ประกาศข่าวด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ย การเข้าถึงนะคะ ยอดการเข้าถึงมันต่ำมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ก็จะขอจัดโปรต่อไป เพราะเนี่ยเป็นโปรรายปีที่ kru som จัดอยู่แล้ว Black Friday เซลล์สุดๆ เซลล์ม้ามืด Black Friday ศุกร์มืดนะคะ วันนี้มันวันอะไร แต่จัดแล้วนะคะ เริ่มแล้วนั่นก็คือทุกคอร์สของ kru som ไม่ว่าจะเป็นคอร์สแต่งประโยคเพื่อการสื่อสาร หรือแม้แต่คอร์ส Hack แกรมม่า ลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้ครบเหมือนคอร์สใหญ่ ครบคอร์สเต็มทุกอันเลยนะคะ ลดถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ใครสนใจทักเข้ามาสมัครหรือขอดูตัวอย่างการเรียนได้ค่ะ สืบเนื่องจากการไลฟ์ในช่องสีฟ้าของเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ ตอนนี้ kru som มาไลฟ์ในช่องแดงต่อแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกสร้างคำถาม โดยนักเรียนตอบ kru som แค่ง่ายๆ ว่าจะขึ้นต้นด้วยอะไร Will are have can ฟังโจทย์ดีๆนะ Will are have can ง่ายพอไหม แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ปรับแสงได้ด้วย ง่ายนะจ๊ะ ง่ายมากเลย ง่ายมากเลยค่ะ จะสร้างประโยคคำถามประโยคแรกนะคะ ถ้าจะบอกว่า ถ้าจะบอกว่าเคยคิดจะเปลี่ยนงานไหม ส้มไม่เห็นคอมเมนต์ไหนลองเม้นต์มามันจะขึ้นหรือเปล่านักเรียน I'm not sure if I can see your comment. Just say hi หน่อยเด้อจ้ะเด้อ say hi หน่อยนะอ่ะบอก kru som หน่อยนะคะว่า สัญญาณโอเคดีอยู่ ตอนนี้ kru som ไลฟ์สดส่งตรงจากกรุงไทเป ประเทศอะไรไทเป ประเทศไต้หวันเลยนะจ๊ะ เพิ่งมาถึงเลย แล้วก็รู้ว่าต้องไลฟ์ ห้องรก เพิ่งมาถึงแล้วก็แบบ unpack กระเป๋า แต่ว่าไม่ได้เอากล้องของตัวแล็ปท็อปมาด้วย ฉันก็เลยแบบ โอเค ไลฟ์จากโทรศัพท์ก็ได้ ยังเห็นกันอยู่ชัดเจนดี เสียงโอเคไหมคะ โจทย์แรกนะคะ มาเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ สาม นาทีแรกแล้ว ถ้าจะบอกว่าเคยคิดจะเปลี่ยนงานไหม ประโยคนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าเคยไหม คุณจะเอาภาษาอังกฤษตัวไหนขึ้นต้น เม้นบอกหน่อยสิ Will are have can will are have can มาเลย ตอบผิดไม่เป็นไร ไม่แซวแน่นอนนะคะ ตอบผิดอย่างอย่างน้อยคุณได้คิดยังดีกว่า ไม่ได้ปล่อยให้สมองคิดอะไรเลย นั่งฟังอย่างเดียวกะจะท่องไปใช้อย่างเดียว แบบนี้เวลาสื่อสารจริงคุณจะเกิดอาการ freeze มากเลยสมอง freeze นะคะ อืม คุณแอนสวัสดีค่ะ คุณแอนเก่งมาก ตอบ kru som ว่า have เวลาจะถามว่าเคยไหม เราขึ้นต้นประโยค have ไว้ก่อนนะคะ Have you ever คิดภาษาอังกฤษ สมมติคุณที่เพิ่งเริ่มเรียน คุณก็จะพูดว่า have you ever think ก็ปล่อยผ่านให้ได้นะ Have you ever think have you โอ้ แต่คราวนี้ kru som บอกว่าต้องผัน เป็นขอเป็นช่องสามเนาะอ่ะเราก็นั่งผันเล่นๆก่อน ช่องสามคืออะไร think thought thought อ่ะ Have you ever thought Have you ever thought ปกติ think thought thought มันตามด้วย about หรือ of นั่นแหละค่ะ เปลี่ยนงาน change Have you ever thought about changing your job Have you ever thought about changing your job เห็นไหมคะ ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องประโยคนี้ ต่อไปนะคะ จะถามเพื่อนว่า จะเอาอันนี้ไหม เดินในซูเปอร์มาร์เก็ตกับเพื่อนเราเป็นคนถือตะกร้าช้อปปิ้ง เพื่อนเคยจับเคยดูแล้วเราก็อ่ะแล้วจะเอาไหม จะได้โยนเข้าไปในตะกร้า อ่า คุณแอนนี่ เก่งมากเลย คุณประวรรณรัตน์ คุณรุ่ง อ่า คุณรุ่งรพร สวัสดีค่ะ ตอบ kru som ที ถ้าจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่า ตกลงคุณจะเอาอันนี้ไหม ของตะกร้าไปด้วย จะถามเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง สิบ วินาที ขึ้นต้น เอาแค่คำขึ้นต้นก่อน จะเอา will are have can จะเอาอันนี้ไหม will are have can เอาก็คือ take this take this เฉลย Will you take this Will you take this เห็นไหม ถ้ามีคำว่าจะอยู่ในประโยค คนที่เพิ่งเรียนเริ่มต้นอย่าเพิ่งคิดเยอะ จะปุ๊บ will ปั๊บ จะปุ๊บ will ปั๊บ เอาอันนี้ take this ก็จะเป็น will you take this Will you take this นะคะ ต่อไป นี่คุณยังโกรธฉันอยู่ไหม ยังโกรธอยู่ไหมนะคะ คือต้องมาอยู่ได้ไง ยังโกรธอยู่ไหม สิบวิค่ะ คุณแอนเก่งมากเลย มาเรื่อยๆ ทยอยคิดภาษาอังกฤษมา ช่วยกันหน่อยเร็ว ช่วยกันหน่อยเร็ว ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน มีตัวเลือกให้อยู่นะ Are you will have Are you will have โกรธภาษาอังกฤษคือ mad โกรธฉัน mad at me mad at me เก่งมากเลย ตอบ are มา very good you got it right ตอบถูกค่ะ Are you still mad at me Are you still mad at me? Are you still angry at me? เก่งมากคุณประวรรณรัตน์และทุกๆคนที่ตอบ are will ไม่เป็นไร will ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวโจทย์ข้อต่อไป ถ้าจะบอกว่าจะไปด้วยกันไหม จะมาด้วยกันไหม ของง่ายๆเลย เวลาจะชวนมาด้วยกันไหม เอาด้วย มาไหม กินไหม อะไรเงี้ย join me ใช้คำว่า join me ได้เลยเนาะอ่ะเก่งมากนะที่ตอบมา มาด้วยกันไหม มาไหม join ไหม join me อ่า บางคนคิด come with me โอเค ใช้ได้ come with me go จะ go หรือ come ดี join me ไปโลดเดี๋ยวจะเดี๋ยวของ่ายๆไว้ก่อนอ่ะเราจะไปตกลงจะไปด้วยกันไหมขึ้นต้นด้วยอะไร Will you join me? Will you join me นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียน เอา will ไว้ก่อนเลย ส่วนใครที่แบบอยากอัปเกรด คุณก็ are you ก็ได้ แต่ are you คุณต้องตามด้วย going to จดนะอ่ะมาแล้วสมุดจดศัพท์ ขอให้เป็นเล่มส่วนตัวของตัวเองเลย ก็จะเป็น Will you join me? Are you going to join me? Are you นี่มันจะยาวหน่อยเพราะตามด้วย going to นะ Are you going to join me? Sorry, will you join me? <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ถ้าจะบอกว่า อืม ถ้าจะบอกว่า จะออกจากบ้านตอนเช้าไหม จะออกเดินทางอ่ะสมมติจะออกตอนเช้าเลยไหม Early in the morning นะคะ in the morning early in the morning ต่อไปจะออกไหม Are you going to หรือ will you ได้หมดเลย นี่ขอเฉลยนะง่ายมาก Will you leave in the morning? Will you leave early? หรือ are you นะคะ Are you going to leave early tomorrow? ต่อไปนะคะ ถ้าจะบอกว่าคุณเคยเห็นน้ำท่วมในจุดนี้มาก่อนไหม สมมติคุณส้มจะไปหาซื้อบ้าน คุณก็เลยไปหาถามคนละแวกนั้นว่า เออ เคยเห็นน้ำท่วมมาไหมเออเราต้องอย่าซื้อแค่ว่ามันสวยนะ คุณต้องไปหา make friend ถามคนในละแวกใช่ปะว่า เคยเห็นน้ำท่วมไหมพี่แถวเนี้ย เคยเห็นไหม เอาสิ สมมติจะไปเมืองนอกถามฝรั่ง เคยเห็นน้ำท่วมไหม see see any flood see any flood แต่คุณจะขึ้นต้นประโยคยังไงล่ะ เออ ขึ้นต้นประโยคได้ไวมีชัยไปกว่าครึ่งนะ อันนี้บอกเลยสำหรับคนที่คิดนานคิดหนักคิดเยอะ ภาษาอังกฤษโอ้โหรู้ศัพท์เยอะแต่เอามาเรียงไม่ได้สักที เพราะมีปัญหาเรื่องการขึ้นประโยคเอานี่ไง ขึ้นว่าไง เคยเห็น have นั่นเองเก่งมากเลยเอาภาษาญี่ปุ่นจังไดเนาะนี่ อ่านบ่ออกเด้อจ้ะเด้อแปลให้เป็นภาษาอังกฤษ ช่วยครูแปลหน่อย Have you นะคะ Have you have you seen any flood in this location? Have you seen any flood in this area? Have you seen Have you seen จดจดจดเคยเห็นไหม Have you seen นะคะ ต่อไป เออ ช่วยเช็ค flight ให้ฉันหน่อยได้ไหม เก่งมากเลยคุณประวรรณรัตน์ช่วยเช็ค flight ให้มาให้ฉันหน่อยได้ไหม มาจากช่องสีฟ้าใช่ไหม เก่งมากเลย เก่งมากเลยตามมาเรียนกับ kru som แสงครูยังได้อยู่ไหมเนี่ย เก่งมากเลยคุณแอน very good อ่ะมาเลย เช็ค flight ให้หน่อยได้ไหมคะ มีคนถามว่าทำไมมีมีเข็มบนจมูกใช่ไหม มีจิวจมูกเนาะ ก็เจาะนะคะ <laughs> อ่า it's called piercing นะคะ it's called piercing นะประมาณว่าเบื่อกับใบหน้าไม่รู้จะไปทำอะไรดี <laughs> เจาะจมูกก่อนละกันนะต่อเลยทำให้หน่อยได้ไหม คุณแอนนี่ตอบว่า can นะคะอ่า can you จดจดจดทำให้หน่อยได้ไหม can you ตามด้วยกริยาที่ขอให้เขาทำ check flight ให้ฉัน check the flight for me can you can you check the flight for me check the flight for me นั่นเองค่ะ can you check the flight for me นะคะอ่ะต่อไปถ้าจะพูดว่ายังสนใจอยู่ไหมเรื่องนี้เนี่ย ยังสนใจไอเทมนี้อยู่ไหมสำหรับบางคนนะคะขายของออนไลน์ใช่ไหมเออลูกค้าบอกโอ้โหจองกันไว้เยอะแต่เมื่อไหร่จะจ่าย ยังสนใจอยู่ปะคะ ถ้าไม่สนใจไม่เป็นไรจะปล่อยให้คนอื่นแล้วนะ ยังสนใจอยู่ไหมอ่ะต่อไปขึ้นต้นประโยคว่าไงคะ สนใจก็คือ interested interested in this interested in this item เห็นไหมคะสนใจในภาษาอังกฤษใช้ interested in และนักเรียน kru som ก็ตอบว่า are you เก่งมากเลย are you still ใส่คำว่า still เข้าไปยังยังคง Are you still interested in this Are you still interested in this item ไม่เป็นไรถ้าไม่สนใจ It's okay if you're not It's okay if you're not แต่ฉันปล่อยต่อได้นะคะเออ I'll give it I'll let I'll let other people have it I'll let other client have it Just let me know ก็แค่บอกถ้าไม่เอา ต่อไปนะคะ โทรกลับได้ไหม โทรกลับได้ไหม ขึ้นต้นด้วย can เช่นกันว่าได้ไหมใช่ปะคะ ก็จะเป็น can you call back Can you call back โทรหาใคร ว่าไง โทรหาใคร call me back ก็ได้นะคะ Can you call me back Can you call me back เออดูทำไมตาแดงฉันว่าฉันนอนไม่พอแน่เลยอ่ะต่อไปอ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อ ต่อไปไปต่อโจทย์ข้อต่อไปนะคะ ถ้าจะบอกว่า อืม คิดโจทย์ไม่ออก อ่ะ ถ้าจะบอกว่า รอส้มหน่อยได้ไหม รอส้มหน่อยได้ไหม อ่า รอส้มหน่อยได้ไหม ถามว่าได้ไหมก็คือ can เหมือนเดิม Can you wait for ส้ม Can you wait for ส้ม Can you wait for ส้ม I'm leaving ฉันน่ะจะไปแล้วแต่เธอน่ะรอส้มหน่อยนะ เก่งมาก ต่อไปถ้าจะบอกว่า อ่า เศร้าหรือเปล่าเป็นไร เป็นไรอะ เศร้าเหรอ upset เหรอ sad เหรอ disappointed เหรอ เนี่ยจะถามเรื่องความรู้สึกแล้วเนี่ย ฟัง kru som ดีๆนะ sad disappointed unhappy เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของความรู้สึกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ขึ้นต้นประโยคว่าไง ในหมวดนี้ฟังดีๆ ในหมวดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดี ความรู้สึกแย่ เลวร้าย ขำ ให้ขึ้นต้นประโยคด้วย are you ทั้งหมดเลย รู้ป่ะว่านี่คือความง่ายของภาษาอังกฤษ are you ตามด้วยอารมณ์ความรู้สึกจิตใจ Are you happy นะ มีความสุขเหรอ นะคะ หรือว่า เอิ่ม รู้สึกขำเหรอ Are you Are you amused amused ไหนคำนี้เดี๋ยวครูให้ศัพท์นะ เป็นคำศัพท์ใหม่ของใครหรือเปล่า ลองสะกดคำว่า amused ed ด้วยนะ amused Are you amused อืม หรือว่า Are you happy Are you พอใจปะเนี่ย Are you satisfied เป็น Are you หมดเลยนะคะ เก่งมากเลยคุณแอนนี่ อ่ะ ขอยึดคำตอบคุณแอนนี่นะคะ คำว่า amused คำนี้เติม d dog ไปด้วยนะ เก่งแล้วที่สะกดมาถูกต้องและเติม d dog ไปนิดนึง เพราะมันเป็นศัพท์จำพวกคำ adjective นะคะ คำ adjective ที่บอกความรู้สึกอยู่ในหมวดของพวก bored ed interested ed frustrated ed รู้สึก รู้สึกอึดอัด อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกสนใจ ประมาณนี้นะคะ excited รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าจะบอกว่า อืม อยู่แถวนี้หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่แถวนี้หรือเปล่า ฉันเพิ่งบินมาถึง เดี๋ยวออกไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไหม จะโทรหาเพื่อนที่ทำงานแถวนี้ ก็เลย อยู่แถวนี้หรือเปล่า ขึ้นต้นประโยคด้วยอะไรคะ โทษทีพูดเสียงดังนิดนึงนะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านบอก ข้างคนข้างห้องบอก ฉันไม่ได้อยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับเธอซะหน่อย sorry นะคะ sorry เออ เทรนด์เดี๋ยวนี้ยิ่งต้องมีมารยาทเรื่องของจะออกมาเที่ยวนอกประเทศ ฉันต้องรักษามารยาท มันต้องควบคุมเสียงตัวเองนิดนึง แหม อย่าให้เสียชื่อเสียงคนไทยใช่ปะ เดี๋ยวโดนเพื่อนบ้านใน เดี๋ยวโดนคนในประเทศรุมดุใช่ปะ โจทย์ว่าไง อยู่แถวนี้หรือเปล่า ขึ้นต้นด้วย are you อุ้ยเก่งมากเลย Are you แถวนี้ around Are you around Are you around เฮ้ย ใครจะไปรู้ว่ามันจะง่ายขนาดนี้ใช่ไหมคะ Are you around here Are you around here แต่ถ้าอยู่ที่แถวโน้นหรือเปล่า Are you around there Are you around there นะคะยุ่งอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ออกมากินโจ๊กด้วยกันหน่อยได้ไหม เออ ที่ไต้หวันก็ไม่รู้ว่าอะไรขึ้นชื่อเนาะ นอกจากชานมไข่มุก พวกโจ๊ก พวก อืม porridge พวกนี้ก็น่าลองนะเธอ พวกลูกชิ้นนึ่งอะไรแบบนี้พูดแล้วหิวเลย ยุ่งคือ busy ขึ้นต้นประโยคไง Are you busy Are you busy อยู่ที่ทำงานหรือเปล่าตอนนี้ ภาษาอังกฤษคือ at work นี่ขอวนมาใช้อีกรอบหนึ่ง at work Are you at work Are you at work เถียงกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ทำไมโทรไปหาแล้วได้ยินเสียงคนทะเลาะกันน่ะ ทะเลาะกันอยู่เหรอ ทะเลาะกันอยู่เหรอ ภาษาอังกฤษว่าไงอายาคิดได้ไหมเนี่ย ทะเลาะหรือเถียงกันก็คือ have a fight หรือว่า fighting อะไรเงี้ย หรือว่า have an argument ทะเลาะนะ ทะเลาะนะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าไง เป็นอยู่หรือเปล่าตอนนี้ เกิดขึ้นอยู่หรอตอนนี้วาซ่าน เสียงควักควักควักไขว่นะ เสียงคอกแคกคอกแคกทะเลาะกันตะโกนอยู่ ทำอยู่หรอตอนนี้ ทะเลาะกันอยู่ ให้ขึ้นต้นด้วย are you ปั๊บตามด้วย ing ฮัลโหล จดจดจด เกิดขึ้นอยู่หรอตอนนี้ are you ปั๊บตามด้วย ing ศัพท์ที่ให้เมื่อกี้ก็ผันเป็น ing ให้หมด Are you having a fight หรือ Are you fighting Are you fighting with each other นะคะ หรือ Are you having an argument Are you having an argument เห็นปะทุกอย่างที่ kru som ให้ไปเอามาผันเป็น ing หมดเลย have having fight fighting นะคะ เอาล่ะนักเรียนเดี๋ยว kru som จะให้อีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ เออ ให้อีกสักข้อหนึ่ง คืนนี้จะออกไปข้างนอกไหม จะออกไปหากินดินเนอร์ใดๆข้างนอกไหม ออกไปข้างนอกนะคะ ใครจะไปรู้ ง่ายมากเลย go out go out go out นะคะ เก่งมากเลยนักเรียนที่พิมพ์ตอบมา อืม เป๊ะเวอร์ จะออกไปข้างนอกไหม ขึ้นต้นประโยคด้วย will you อันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากคิดเยอะใช่ไหมก็แบบของง่ายๆกันเลย Will you go out tonight Will you go out tonight คำว่า go out วลีนี้นะคะฝรั่งใช้จนหนาหูเลย มันแปลว่าออกไปข้างนอกไม่ว่าจะเป็นการออกไปกินสังสรรค์ปาร์ตี้ไปเที่ยวแล้วกลับมาดึกๆ ใช้คำว่า go out หมดเลยนะคะ Are you going out tonight ใช้ได้เช่นกัน ถ้าคุณใช้ will you ให้คุณใช้ go out ปกติห้ามผัน Will you go out tonight แต่ถ้าคุณใช้ are you มันแปลว่าจะได้ด้วย Are you going out tonight? Are you going out tonight? เลิศขออีกข้อหนึ่งได้ไหม ขออีกข้อหนึ่งนะ ได้ไม่ได้ ตกลงคุณจะตอบฉันไหมวันนี้เนี่ย จะตอบกลับไหมวันนี้เนี่ย เออทำไมเงียบจังเลยเนี่ย ทวงหนี้ไปสิ้นเดือนแล้วก็ยังไม่ได้สักทีนี่จะสิ้นปีแล้วนะ จะตอบฉันปะเนี่ย ตอบภาษาอังกฤษคือ reply reply นะคะ reply to me. Will you reply to me today? หรือบางคนไม่ใช้ reply คือ get back to me. Get back to me. Get back ก็คือการตอบหรือการโทรกลับนะคะ Will you get back to me today? Will you get back to me today? ไม่ใช้ will you ได้ปะ Are you going to นะคะ Are you going to get back to me today? Are you going to get back to me today? Slow motion ให้ละ slow ได้แค่นี้แล้ว ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม ลืมเอา my selfie มาเลยจะไปขอให้เขาทำให้ ขึ้นต้นประโยคว่าไง kru som ปล่อยต่อนิดนึงนะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่สุภาพที่คุณสามารถใช้ขอความช่วยเหลือได้เวลาออกไปเดินทางท่องเที่ยวข้างนอก ซึ่งวันนี้ kru som ใช้ประโยคนี้บ่อยมาก บางครั้งเราก็ไม่อยากจะกดโทรศัพท์เดินดูทางไปตลอด เห็นคนอยู่ตามข้างทางถามได้ โดยเฉพาะบอกเลยนะ อยู่ที่ไต้หวัน kru som มาเป็นครั้งแรก แล้วคน friendly และ nice นะ ค่อนข้าง nice มากเลย มันจะเป็นเวอร์ชันเหมือนประเทศจีน แต่ความรู้สึกปลอดภัยกว่าเธอ ไม่ได้บอกว่าคนจีนไม่ friendly นะ แต่คนจีนจะแบบ จะแบบ busy life ใช่ไหม busy lifestyle เขาก็จะไม่มีเวลามาอะไรเราเยอะ ไม่มีเวลามายิ้มแย้มหรือใดๆ แต่คนไต้หวันจะแบบ เออ ถามทางแล้วแลดูงงๆ เนี่ย เขาจะเดินไปส่งได้เลยนะ เออ Can you เก่งมากเลย Can you take a photo for me? Can you take a photo for me? ได้เลยนะคะหรืออืม นักเรียน kru som ฝากอีกข้อหนึ่งได้ไหม พรุ่งนี้จะถ่ายรูปให้ฉันได้ไหม พรุ่งนี้เป็นเป็นการออกงานรับปริญญา จะสามารถทำได้ไหม คุณจะขึ้นต้นประโยคว่าอย่างไร อันนี้ให้พิเศษมากเลย special item special นะ อันนี้ this last one is very special. How to say คุณจะถ่ายรูปฉันหน่อยได้ไหม มันเป็นการขอว่าจะทำได้ไหม คุณจะเอา will can ป่ะไอ้ยาข้อนี้ เอ้ย ข้อนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะสับสนนะว่า เออ แล้วไงอะครู Will you can จังซี่บ่มันบ่แม่นเด้จ้ะ อันนี้ขอมาสักคนหนึ่งไหนตอบถูกไหม เดี๋ยวนะ kru som ขอดู ครูส้มขอดูคำตอบของเพื่อนสักคำตอบหนึ่งก่อน ว่าจะถูกไหม Will you get it right? Will you get it right? ตอบถูกไหม พรุ่งนี้เนี่ย tomorrow นะ will you will you หรือเปล่า หรือ can you จะถ่ายรูปให้ฉันได้ไหม พรุ่งนี้เป็นการขอว่าคุณจะทำได้ไหม สามารถทำได้ไหม แต่เป็น future tense จะขึ้นต้นประโยคว่าอย่างไร อืมคือด้วย are you เหรอ have you เหรอ will you เหรอ เออ ได้ไหมได้ไหมมามาขอดูหน่อย รอดูคำตอบอยู่ด้วยความใจจดจ่อมากเลยนะตรงนี้ ดูซิว่าจะมาด้วย pattern ไหนเนี่ย เพราะส้มเอาคำว่าจะสามารถทำได้ไหม มายำอยู่ในประโยคเดียวกันนะคะ Let's see if there's anybody นะคะ if there's anybody to get it right คุณพิมลรัตน์นะคะ ตอบคุณส้มว่า can you จะไปยังไงต่อ Can you take a photo for me tomorrow เฮ้ยใช้ได้นะคะ แต่คำนี้คุณครูส้มอยากย้ำว่ามันเป็นของพรุ่งนี้อ่าสามารถทำไหม Are you able to Are you able to สามารถทำได้ไหม แต่คราวนี้ครูส้มอยากจะเอา will <laughs> ก็จะเป็น Will you be able to do it? Will you be able อ่ะ อันเนี้ยก็ได้ถ้าอยากเน้นย้ำว่าจะทำได้ไหมใช่ปะถ้าอยากจะเอามายำกันจริง ๆ ให้เห็นชัด ๆ ว่ามีทั้ง will มีทั้ง can ก็จะเป็น Will you be able to ยาวหน่อยนะ Will you be able to take a photo for me tomorrow? It will take four hours at the event. มันจะใช้เวลา สี่ ชั่วโมงเลยนะ ที่ฉันจะต้องโพสท่านั่นนี่ การถ่ายปริญญานะคะอ่าหรือคุณแพมแพมใช้แบบนี้ได้เหมือนกันเลย Will you ตามด้วย adverb การบอกเวลาในอนาคต Will you ตามด้วย tomorrow ได้เช่นกัน หรือคุณแอนนี่ก็ได้เช่นกัน Will you be อ่าตรงนี้ให้ถูกหมดเลยนะจ๊ะ สังเกตดูส้มไม่ค่อยจะบอกว่าผิดห้ามใช้หรือใด ๆ เพียงแค่เพราะว่าตัวเองมีคำตอบที่เตรียมมาไว้ ภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรนะคะ ครูที่สอนภาษาไม่ควรจะไปดักว่าอันนี้ผิดต้องพูดแบบนี้เท่านั้น ไม่ เพราะว่าแม้แต่เจ้าของภาษาเขาก็ยังมีหลายเวอร์ชันที่พูดต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเกรงว่าต้องให้เหมือนเฉลยเท่านั้น ต้องให้เหมือนสิ่งที่เขาแบบเฉลยมาในข้อสอบเท่านั้น ไม่ค่ะ คุณพูดไปของคุณเลย แล้วคุณจะสื่อสารได้กับเจ้าของภาษาอย่างมั่นใจแล้วนั่นแหละ เป็นที่ไปที่มาว่าทำไมฝรั่งชอบชอบชมว่า your your English is good. Oh wow, you speak good, you speak English very well. ต่างๆแต่คนไทยไม่ค่อยได้ชมกันเลย คนไทยคือถ้าฉันพูดดีเขาก็จะบอกว่าฉันเนี่ยเออ wow, you try so hard แต่พูดไม่ดีก็คือเออแล้วพูดไม่เก่ง broken English พูดทำไม อะไร คนไทยจะบางครั้งนะคะก็จะ อืม จะแบบว่า ดึงๆกันอยู่เด้อ แต่ถ้าฝรั่งคือ เฮ้ย เหรอ ปกติคนที่ชมเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติที่ชมเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็อย่า อย่าด้อยตัวเองว่า my English is not good นี่พูดกันบ่อยมาก my English is not good ไม่ต้องพูด เขารู้เองแหละ good ไม่ good พูดแค่ว่า I'm I'm learning English. I'm I'm trying to practice English every day. It's not it's not uh, perfect, but I'm having fun with it. ฉันก็สนุกกับการได้ฝึกเด้อจ้าเด้ออย่างนี้ มันจะเป็นสิ่งที่ positive กับตัวเราเอง แล้วคนอื่นก็จะมองว่า เออ นี่ไงเขามีใจที่จะเรียนนะคะ ไม่ได้โฟกัสที่ความ imperfection ไม่ได้โฟกัสที่ disability แต่เราโฟกัสที่ความเอ่อ progress and improvement เห็นปะเลือกที่จะโฟกัส progress และ improvement มากกว่าการที่จะบอกว่าไม่เก่งไม่ดีไม่ perfect นะคะอ่าวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะอ่าถามว่า how's the weather in Taipei? It is chilly. หนาวจ้ะหนาว คนไม่ค่อยไม่ชินอากาศหนาวอยู่ภูเก็ตมานานมาเจออากาศแบบนี้ดิฉันก็ตุ้มอยากตุ้มผ้าออกไปเลยนะคะดิฉันก็ใส่เสื้อแขนยาวหนาๆ It is around sixteen Celsius นะคะ degree Celsius sixteen degree Celsius when I'm out, but no drizzling ไม่มีฝน no rain, no wind, just calm weather ก็ดีอยู่จ้ะ เดินเหินได้สะดวกนะคะ อย่าว่าไปอีสานก็เริ่มหนาวแล้วเถอะก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะคะ นครพนมบ้านเกิดดิฉัน it's getting cold เริ่มหนาวแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว kru som จะนัดอีกทีก็คือวันอังคาร ถ้าเกิดได้เจอกันก็เดี๋ยวมาเจอกันในทั้งช่องสีฟ้าและช่องสีแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแวะไป say hi ช่องต่อต่อก่อนตอนนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับช่องสีแดงสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมวันนี้นะคะ I hope that you've learned something useful. หวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรไม่มากก็น้อยเนาะแล้วเจอกันใหม่ โอกาสหน้านะจ๊ะ ถ้าสนใจฝากเนื้อฝากตัวไว้หน่อยนะ Pro Black Friday ลดจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ทุกคอร์สเลยนะคะ ถ้าสนใจให้รีบคว้าไว้เพราะได้เหมือนคอร์สเต็มทั้งหมดเลย และใครที่สมัครไปก่อนเป็นคอร์สเต็มไปแล้วก็ทักเข้ามาเคลมของฟรีได้ ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขดิฉันมีของแจกนะจ๊ะสำหรับนักเรียนที่สมัครไปก่อนหน้านี้ เก่ากึกเก่าแค่ไหนก็ทักมาได้ตามช่องทางช่องฟ้านะเป็น inbox นะคะ แล้วก็สำหรับคืนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ Have a good night เดี๋ยวมันจะมีรถไฟไหลมาไหม ฉันอยู่ติดกับ Sky Train ตรงนี้เลยอ่ะไม่มีเนาะอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะลงคอนเทนต์เกี่ยวกับไต้หวันไทเปนะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์ปีนรถเต้นนะคะ แต่ดิฉันก็จะเออไปสอนภาษาอังกฤษตามมุมเมืองที่มันเงียบๆ ไม่มีคนพลุกพล่านอะไรอย่างนี้สามารถทำได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ฉันชอบไปตาม วัดวา มันจะมีมุมแบบเลี้ยงปลา มุม มุมวัดอะไรอย่างงี้สามารถสอนภาษาอังกฤษกันได้แบบเงียบๆนะคะ วันนี้ดิฉันน่ะเดินเข้าไปดูในวัดแถวนี้แหละ แล้วก็รู้สึกโอ้โหมากเลยกับการที่เขามาบูชาเทพเจ้า ดิฉันก็ไปเปิดอ่านดูใน Google นั้นขอเมาเพิ่มเติมนะ แล้วความต่างเนาะ ถ้าบ้านเราก็คือเป็นเทพเจ้าคือขอความขอความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ถูกหวยใดๆใช่ไหม แต่มันจะมีวัดหนึ่งชื่อว่าวัดลงชาน Temple นะคะ จะมีเทพเจ้าหลักๆเลยคือเทพเจ้าแห่งสติปัญญา แล้วเธอเชื่อไหมว่านักเรียนไปกันเยอะมาก เด็กๆวัยรุ่นเขาไปขอพรให้มีสติปัญญาดี แล้วก็มีเทพเจ้าแห่งความเอ่อใช้ปากกาเขาเรียกว่าอะไร ปากกาเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา แล้วเด็กก็แบบไปขอพร แล้วเชื่อเลยแหละว่าเด็กไม่ได้ไปแค่ขอพร เด็กพวกนี้ต้องตั้งใจเรียนมากด้วย เพื่อที่อยากให้สอบติดนะคะ เพื่อเป็นเทพก็จะเป็นเทพเจ้าที่ช่วยในการให้เด็กมีสติปัญญาอ่านเขียนรู้เรื่องฉลาดเฉียบคมเรื่องปัญญาเนาะเออก็ดีเหมือนกันเนาะไปขอเทพให้เราฉลาดกว่าเดิม แล้วเราก็กลับมาอ่านหนังสือทำสมาธิโอ้มันเป็นอะไรที่ impressive มากเลยนะ วันนี้ที่ได้ไปเห็นมานะคะ เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์มาฝากนะคะ โอเค ไม่ต้องคาดหวังนะ ไม่มีคอนเทนต์ปีนรถเต้นนะ <laughs> ไม่มีแนวนั้นนะคะ จะมีแต่ความรู้ที่เอามาแชร์สำหรับภาษาอังกฤษแบบสั้นๆ ประโยคสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เราบางครั้งก็คิดไม่ออก แต่ kru som จะเอามาแชร์ให้เองค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ Have a good night everyone.